วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
หลังจากที่ถนนในฮ่องกงฝุ่นตลบเพราะบรรดารัฐมนตรีและสสเพื่อไทยต่างบินไปคารวะทักษิณเมื่อกลับมาถึงเมืองไทยบรรยากาศภายในพรรคเพื่อไทยจึงเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งรัศมีการฆ่าฟันกันมีภาพร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงปรากฏออกมาว่าไปพบกับทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงแม้ก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมจะยืนว่าไปฮ่องกงก็ต้องการเพียงแค่พาหลานไปเที่ยวเท่านั้นภาพอย่างนี้ไม่สามารถที่จะหลุดออกมาจากฝ่ายตรงข้ามได้ต้องมาจากคนภายในคนใกล้ชิดกันนั่นเองไม่สามารถจะเป็นใครได้หรอกครับและด้วยเรื่องนี้เองทำไมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงบอกว่าใครที่จ้องทำลายกันรับรองถ้าเป็นรัฐมนตรีก็จะต้องหลุดจากเก้าอี้แน่นอนฟังดูแล้วก็เห็นบรรยากาศได้อย่างชัดเจนแล้วครับที่บอกว่าการปรับครม.อำนาจอยู่ที่ นายกยิ่งลักษณ์นั้นไม่ได้อยู่ที่ทักษิณไม่น่าจะเป็นความจริงสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมรายงาน